สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Dior Beauty Loyalty Program นะคะ การสะสมคะแนนของ Dior Beauty นะคะ ของเกาหลีสะสมคะแนน 1,000 วอนเท่ากับ 1 คะแนนนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อในเดือนเกิดในวันเกิดค่ะ คะแนนก็จะเป็น 2 เท่านะคะ สมมติว่าปกติซื้อ 100,000 วอนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเท่ากับ 100 คะแนน แล้วถ้าเกิดว่าซื้อในเดือนเกิด ซื้อในวันเกิดนะคะ 100,000 วอนก็จะเท่ากับ 200 คะแนนค่ะ สะสมคะแนนเรื่อยๆจนถึง 2,000 คะแนนนะคะ แล้วก็มี 1,000 คะแนน มี 2,000 คะแนน มี 5,000 คะแนน มี 10,000 คะแนนค่ะ แล้วที่เราได้มานะคะก็คือ 2,000 คะแนนค่ะ แลกเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็แปรงแต่งหน้านะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเป็นแบบนี้นะคะ ได้มาสีดำนะคะ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นออกม่วงๆ สีม่วงๆนะคะ ตอนนี้สีดำออกมาสวยมากเลยค่ะ สีดำสวยกว่า แปรงจะมีสี่ชิ้นนะคะ แปรงมีสีด้ามจะมีชั้นล่างด้วย ชั้นบนก็จะเป็นแปรง มีเบอร์อะไรบ้าง มาดูกันค่ะ เบอร์ 24 แล้วก็เบอร์ 21 แล้วก็เบอร์ 11 แล้วก็เบอร์ 14 ค่ะ 4 ชิ้นนี้ ใช้แต่งหน้ายังไงบ้าง เบอร์ 14 Powder Brush เบอร์ 11 Foundation Brush เบอร์ 21 Eyeshadow Shader Brush เบอร์ 24 Eyeliner Brush ถือว่าคุ้มอยู่นะคะที่ แลกกระเป๋า เครื่องสำอาง สีดำสวยถูกใจค่ะ คลิปนี้ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์การ แลกคะแนนสะสม ของ Dior Beauty นะคะ 2,000 คะแนน ก็ประมาณ 2 ล้านวอนนะคะ แต่ถ้าซื้อในวันเกิด คะแนนก็จะเพิ่ม 2 เท่านะคะ สมมติว่าซื้อ ในวันเกิด 1 ล้านวอน คะแนนก็จะได้ 2,000 คะแนนนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ บาย